ราคาทองคำมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะครับก็ new high เรียบร้อยเมื่อคืนนี้นะครับหลังคุณโดนัลด์ทรัมป์มีโพสต์ผ่านโซเชียลของเขาเองนะครับว่าเฟดน่าจะลดดอกใหญ่ได้ในการประชุมวันพุธที่จะถึงนี้นะครับก็ ตีหนึ่งวันพฤหัสนะครับก็เลยเกิดแรงเก็งกำไรกันว่าเฟดอาจจะลดดอกแรงๆ 0.5 เลยก็ได้ซึ่งอันเนี้ยเป็นปัจจัยที่ต้องระวังกันนิดนึงนะครับเพราะถ้าเฟดเขาลดดอกแน่ๆอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาเล็งกันไว้แค่ 0.25 ทีนี้มันมีประเด็นใหม่เข้ามาว่าอาจจะลด 0.5 เนี่ยเก็งขึ้นมาซึ่งถ้าเฟดเขาลดแค่ 0.25 จริงๆก็มีโอกาสที่ มันจะอ้างได้ ว่าเฮ้ยเฟดแบบผิดคาดนะไม่ลด 0.5 แล้วก็มีแรง take profit จากกลุ่มนี้ออกมานะครับก็อาจจะลงมาเป็น100เหรียญเลยก็ได้แต่ต่อให้ลงมา100เหรียญก็ยังขาขึ้นอยู่นะเอาจริงๆมันต้องลงต่ำกว่า520เลยอะถึงจะ confirm ขาลงนะครับนั่นหมายความว่าต้องลงอีกเกือบ200เหรียญอะมันถึงจะเป็น confirm ขาลงนะครับซึ่งปกติที่ผ่านมามันโอ้โหด้วยประเด็นแค่นี้มันทำไม่ได้อย่างนั้นนะครับดังนั้นวันนี้ใครใจถึงนะครับกรอบใหม่ที่เกิดขึ้น70ซึ่งเคยเป็นแนวต้านตอนนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแทนนะครับก็มารอรับเนี่ยแถว70 60 50ก็แล้วกันเป็นไม้สุดท้ายมันบริเวณเส้นแนวโน้มพอดีถ้าหลุด stop loss นะครับหรือใครจะถอนออกมาเก็บไว้ก็ได้ก็แล้วแต่เพราะในอนาคตมันไปไกลกว่านี้แน่นอนนะครับส่วนแนวต้านก็ตามไฮล่าสุดเลยนะครับ90 700เลขกลมๆแล้วก็แถมอีกไม้หนึ่งคือ 3,710 นะครับซึ่งถ้าไม่มีประเด็นอะไรแปลกๆมาผมว่าขึ้นยากนะครับวันนี้ผมว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบเนี่ย70 90 มากกว่านะครับก็ใครใจถึงแบ่งเงินมาเล่นในกรอบนี้นะครับ ด้านทองคำแท่ง 965 หาจังหวะขายออกไปแถวๆนี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยรอซื้อใหม่อีกทีเพราะสมมติว่า คืนวันพุธ นี้เฟดเขาลดดอก 0.5 จริงโอ้โหทองมันไปไกลกว่านี้อีกเยอะคุณจะยังไงก็ทันนะครับแต่ถ้า คุณเข้าตรงนี้เยอะๆแล้วมันไม่เป็นไปตามคาดมันหลุดโป๊ะลงมาเนี่ยมันติดยาวได้นะครับ